ใครจะไปรู้
เจมกินไม่เก็บ
ใครจะไปรู้พี่
อ้าวกินไม่รู้ได้ไง
ไม่ใช่ไม่ได้พูดกับพี่
เอาเหรอ เฮ้ย
เต๋า
มันหล่นลงไปอะพี่ฟ้า พี่ตอนเริ่ม อย่าร้อนดิพี่ต้องกลัว
นี่กลัวแล้วเหรอ
พี่กลัวผีดูอะ
พี่กลัวแล้วเหรอ
กลัวดิ
แล้วเดินไปตรงนู้นคนเดียวมันกลัวแล้วเหรอ
ไอ้เฟรมนอนริมน้ำเฟรมมันไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
บอกว่ากลัวแล้วเดินไปพลาซ่าคนเดียว
พี่เดินไปเอาสมุดไง
ไม่กลัว เดี๋ยวตีเลย
พี่ไม่สนใจอ่ะ
บ้าเหรอ กลัวแล้วจะไปตรงนู้นเหรอ
พาซานี่แหลกเลยนะ
พี่เอามาอ่านไงพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยง่วงต้องอ่านหนังสือก่อนนอน หาอะไรอ่านก่อนนอน เล่มเป็นหนังสือเกมอ่านหมดละ
จำเนื้อกันได้ยังอ่ะ
ครับ จำได้แต่ท่อนฮุกพี่
อืม
แต่เพลงรวมอะ แบบเบอร์
เอาเมโลดี้โอเคก็พอละเนื้อเราเข้าใจ
เพลงรวมอะโบเบเลย
ไปเข้าค่ายสุวรรณพี่ ร้านอาหารเรื่อง